สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดสาขานะครับแล้วก็เราพาผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาขอเลขกับนี่นะครับคือ แม่นางไม้นะครับก็เป็นอยู่ที่วัดสาขานะแล้วก็ในบริเวณนี้นะครับผมรู้สึกว่า นะคือเจ้าแม่น่าจะให้โชค พอสมควรนะเพราะว่าเดี๋ยวนี่นะครับนี่ นู่นนะครับ ชุดนะเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทุกท่านขอเลขตรงนี้นะไปฝากกับ นักบรรดาเสี่ยงโชคทั้งหลายที่ชอบชื่นชอบการขอเลขกับ อันนี้คือแม่นางไม้นะครับอยู่ที่ วัดสาขานะเดี๋ยวเราพาผู้ชมทุกท่านขอเลขกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการจุดธูปไหว้กับเจ้าแม่ก่อนนะครับว่า ขอโชคกับเจ้าแม่นะครับเราจะมีตรงนี้ครับถูเลขนะตอนนี้ผมขอจุดธูปก่อนครับ นะครับจุดธูปบูชาเจ้าแม่นางไม้นะครับเจ้าแม่นางไม้กับเจ้าแม่ตะเคียนก็น่าจะ ใช้ธูปห้าดอกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ที่นี่ค่อนข้างที่จะดังนะผมว่านะชุด ชุดเจ้าแม่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปขอเลขกันไป ไหว้เจ้าแม่นะครับนี่นะเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่นางไม้นะครับนี่นะ นี่เจ้าแม่นางไม้นะครับ ก็จะทำการ ขอกับเจ้าแม่ก่อนเนาะ เมื่อกี้ชายทัดอองเขาไหว้มาแล้วนะครับอันนี้ก็ผมจะไหว้เจ้าแม่ นะครับ สาธุ ขอโชคขอลาภด้วยครับเจ้าแม่ ที่นี่จะได้เป็นที่รู้จักนะครับโด่งดังเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่นางไม้นะครับจุดนี้นะเป็นเจ้าแม่นางไม้นะครับแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับจุดนี้เราขอกับเจ้าแม่นางไม้ก่อนนะครับ ประวัติไม่แน่ใจว่าเป็นมายังไงนะครับแต่ว่า น่าจะได้โชคตรงนี้นะ สาธุ เดี๋ยวเราเอาธูปไปปักก่อนครับ นี่ครับเขาให้ไหว้ด้านในนะ แล้วก็มาปักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปขอเลขกับเจ้าแม่นะ ที่เป็นเจ้าแม่นางไม้นะครับแล้วก็มีขอนไม้ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการขอเลขตรงนี้นะครับกับเจ้าแม่นะ ไม่แน่ใจโอ้ยเขาก็ให้ถูอยู่นี่มีแป้งเต็มเลยนี่ไง นะแสดงว่า
อันนี้มัน
มีคนนิยมค่อนข้างมากนะท่านผู้ชมนะก็ดูจากตรงนี้นะนี่เจ้าแม่นะ อันนี้เป็นเจ้าแม่นางไม้ของเรานะครับ ก็นี่เป็นต้นที่มีประชาชนมาถูค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนะดูเป็นเงาหมดเลย ก็แสดงว่าให้โชคให้ลาภกับประชาชนค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราจะทำการขอโชคขอลาภเราจะขูถูต้นต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็น น่าจะเป็นต้นเรืออะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามีเป็นแบบเนี้ยใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าน่าจะมีเจ้าเจ้าของเป็นเจ้าที่ที่สิงอยู่อยู่กับขอนตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอลาภกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ เป็นหนึ่งไฮไลท์ที่ผมอยากจะนำเสนอครับตอนนี้ชัยทัดอองกำลังหาเลขอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา รอชัยทัดอองดูเลขก่อนนะครับ สักพักสักครู่นะครับกำลังหากันอยู่ครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังขอเลขอยู่นะครับ ก็ พยายามที่จะสื่อขอเลขกับเจ้าแม่นะครับ ก็พยายามถูหาเลขตรงนี้เนาะผมว่าที่เนี่ยดูดิดูชุด นี่แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง มีทั้งอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ดูดิ ชุดเพียบเลยนะท่านผู้ชมนะ คือวัดนี้เขาอาจจะเราเราไม่รู้ในพื้น พื้นที่ของวัดนะครับ ว่าเขามีอันนี้อยู่ด้วยนะ ผมมาที่นี่ประมาณสามครั้งยังไม่เคยเห็นจุดนี้นะครับ เป็นเจ้าแม่นางไม้อยู่ใต้ใต้โบสถ์ตรงนี้นะ ใต้ศาลานะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนค่อนข้างน่าจะให้ความสนใจพอสมควรนะครับ ก็มาขอโชคกันที่นี่นะครับ แล้วเพราะว่า ชุดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาหาเลขไปฝากท่านผู้ชมให้ให้ได้นะครับ ว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะ น่าจะแม่นนะ เพราะว่าชุด สุดยอดมากท่านผู้ชม เจอไหมมีบ้างไหม มีแป้งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราใช้แป้ง
ไอ้ข้างล่างนี่ก็ต้นหรือว่า
ใช้แป้งถูดีไหม ฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ต้น
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของปลอมนี่ของจริงอยู่แค่นี้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา เราลองหาเลขกันอีกสักพักนะครับ ว่าตอนนี้คือต้นน่ะเป็นมันหมดเลยนะ ถูกถูถูกรูป มันแวบเลยนะครับ ท่านผู้ชมแป้งถูมันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางวัดให้ถูอีกหรือเปล่า แต่มีแป้งอยู่นะ งั้นผมขอใช้แป้งที่นี่ถูดูเลขแล้วกันเนาะ เออพี่ อองเอาแป้งไหม นี่ไงแป้งอยู่นี่ เอาดิ
พี่เล็ก
เดี๋ยว เนี่ยแป้งพี่เอาแป้งมาถูได้ปะ ท่านผู้ชมนี่แป้ง เดี๋ยวเราจะ มาถู ต้นตะเคียนอันนี้เขาไม่ใช่ต้นตะเคียนนะเป็นต้นนางไม้เป็นเรืออะไรสักอย่าง สาธุ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลัง จะถูเลขขอเลขกับเจ้าแม่นะครับ ขอให้ มีโชคมีลาภด้วยครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับ ตัวเลขแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับดู ดูแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปของผมไปถึงท่านนะครับของเราคือ คนส่องเลขนะครับก็พยายามที่จะหาเลขให้ชัดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกัน เราขึ้นชื่อว่าเป็นช่องคนส่องเลขครับต้องหาเลขให้ชัดเจนนะครับถึงจะ นำเสนอให้ผู้ชมทุกท่านเอาไปไปเสี่ยงโชคกันครับ แต่เรื่องว่าจะเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็พยายามหาเลขที่ชัดเจน มองแล้วรู้เลยว่าเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยเราฝากเอาไปให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคกันเนาะ แล้วมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สาธุขอเลขตรงนี้นะครับผมจะลองขอตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้เป็นมันมาเลย นี่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรอดูไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเลข เสี่ยงโชคได้เหมือนกันเนาะนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมนะ ตรงมือผมนี่นะ นี่ผมเห็นเลขนะครับ นี่นะสามตัวอ่ะท่านผู้ชมดู เลขสาม อันนี้เลขเก้านะครับอันนี้เลขห้า นะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม มีใครที่เห็นแตกต่างจากผมไหมเลย ลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมวันนี้ผมจิ้มให้ดูนะนี่สาม เก้าห้านะท่านผู้ชมนะ คือตอนนี้มันเหมือนกับเราเอาแป้งลูบแล้วไม่ติดนะเพราะว่า ต้นนี้มันหมดแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเห็นเลข พอส่องมาก็เห็นตรงนี้นะ นี่นะ เห็นไหมครับ สามเก้าห้า แปดเก้าห้าก็ได้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม นะมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ตั้งให้ดูนิ่งๆชัดๆนะครับนี่นะ อันเนี้ย เห็นไหม จริงๆมองที่แรกผมว่าเป็นแปด เหมือนกันนะเนี่ยแปดนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนเลขเก้าลงมาตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือนเลขห้าใช่ไหมครับนี้ เนาะ จริงๆนี่คือเป็นลายไม้เนาะเดี๋ยวผมลองถ่ายไกลๆดูนะ ผู้ท่านจะผู้ชมอาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับนี่นะ เออ ปึ๊บนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ นะ นี่ก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นสามมากกว่าแล้วนี่ดูนี้เป็นสามใช่ไหม สามเก้าห้าท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่า อ่ะจุดนี้ผมได้สามเก้าห้านะครับ ลองหากัน อ่ะถ้าผมให้ดูจุดตรงนี้เนาะจริงๆมันชัดแล้วนะ เนี่ยสามเก้าห้าตรงๆเลยนี่สามเป็นเก้าเป็นห้าท่านผู้ชมเห็นไหม แต่เห็นตามที่ผมมองหรือเปล่าครับนี่ ห้า เก้า สาม นะครับ เห็นกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชม มีคนที่มาขอเลขเช่นกันนะครับตอนนี้เราก็ได้ตรงตามนี้เนาะสามเก้าห้านะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันดูนะครับว่าได้เลขอะไรนะครับ จุดไหน
ทีนี้จุดนี้จุดนี้จุดนี้
เห็นเป็นเลขอะไรอยู่
ให้ให้ท่านผู้ชมตี
ฮะ
เขาตี ให้เขาตีเห็นในนี้
ไหน
นี่เลขตัวนี้กับตัวตรงนั้น
คนเห็นเลขมาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรามีเลขของ ธูปนะครับที่เราจุดตรงเมื่อกี้ตรงกระถางนะครับที่เราไปดูเลขกันได้เลขอะไรนะครับนี่ ตรงไหน นี่ท่านผู้ชม เห็นไหม เลขอะไรพี่เด็ก
ไม่เห็นใช่ปะ
มันมองไม่เห็นมันมืด นี่เลขอะไรศูนย์
ตัวนี้ตีเป็นเลขอะไร
เจ็ดเหรอ
อืมตัวนี้
ศูนย์
อ่าตัวนี้
ตอนนี้เป็นเลขอะไร
ต้องตีเป็นเลขนั้นเลย
เลขหก
เก้าสิ
เก้าเหรอ
หัวอยู่ข้างบนหกอยู่ข้างล่างหัวอยู่ข้างล่าง
เออ แล้วตัวนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เจ็ดไง
ตัวนี้เหมือนหกมากกว่า ดูในนี้นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันกลมบล็อกเลยเมื่อกี้มันกลมอย่างนี้เลย
นี่ดูในนี้ดูตอนนี้แปดเหรอนี่มันเป็นวงอย่างนี้นี่
มัน ตัวนี้ตัวนี้กลายเป็นเป็นเป็นตัวเดียวกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นเป็นเลขเก้าเลย
อืม
ตรงนี้เป็นเลขศูนย์กลมบล็อกแล้วคราวนี้มันไหม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อ่ะตีเลขตามนี้ครับที่เห็นนะนี่เป็นธูปธูปแท่งๆนะครับนี่เป็นธูปแท่งไม่ได้จุด อ่าธูปเลขมงคลครับเป็นธูปที่ไหว้เจ้าแม่เนาะ อาจจะเป็นชื่ออ่ะตรงนี้นะถ้าผู้ชมลองตีเลขดิเห็นไหม
จะดับแล้วนะ
นี่นะอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
ใช้ดับแล้วนะ
นี่นะครับเลข ใครตีเป็นเลขอะไรบ้างชัดนะนี่ชัดนะครับนี่นะ มีเลขนี่นะ นะครับใครเห็นบ้างนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นโชคเป็นอ่าเป็นเลขนำโชคนะนี่นี่ครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเก้า หก ศูนย์ ตอนนี้ ปิดเก้าหกศูนย์แล้วนะโอเคนะครับท่านผู้ชมผมได้เลขเก้าหกศูนย์ตามขี้ธูปตรงนี้นะ โอเคครับ ดูตรงกระถางธูปมีใครเห็นเลขเลย ท่านผู้ชมที่นี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง ผู้ที่มาแก้บนนะครับนี่เห็นไหมเห็นชุดไหมเยอะไหมเนาะ นี่ครับโคตรค่อนข้างเยอะเลยโคตรเยอะเขาเรียกโคตรเยอะนะครับนี่นะ ชุดนะเขาก็มาถวาย แม่นางไม้ทางด้านในนะครับนี่นะครับ จุดนี้นะที่เราพาท่านผู้ชมมาดูแม่นางไม้นะครับมาขอเลขกับแม่นางไม้นะ ได้เลขตามเมื่อกี้นะครับที่เราส่องให้ดูเนาะ อันนี้คือแม่นางไม้นะครับที่เราขอเลขเมื่อสักครู่นะครับนี่นะ แม่นางไม้นี่อยู่ที่วัดสาขานะครับแล้วก็น่าจะได้ให้โชคกับผู้ชมที่มา มาขอโชคขอลาภนะครับได้มีชุดใหม่ๆนะฝุ่นยังไม่เกาะกันเลยทีเดียว ก็น่าจะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมที่มาหรือว่าคนที่นักแสวงโชคครับที่ต้องการอขอโชคขอลาภตรงนี้ก็มีเช่นกันครับท่านผู้ชมที่อยากต้องการมาทำบุญนะครับตรงนี้วัดสาขานะครับลองปัก จี พี เอส มาดูกันได้นะครับก็นี่เลข เลขตรงนี้นะครับที่เราขอไปเมื่อกี้นะครับมีสาม เก้าแล้วก็ห้านะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนาะอ่ะไม่แน่เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้ อาจจะเป็นห้าห้าศูนย์อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับและหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปผมไปถึงท่านด้วยและหากท่านใดที่ ชื่นชอบคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาไปตัดสำนักอื่นๆแล้วก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับเพื่อคลิปเพื่อให้เลขของเราเนี่ย เข้านะครับเพราะปกติแล้วเราขอเลขที่ไหนก็แล้วแต่มักจะเข้าสองตัวเสมอด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับโชคจากเราด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำให้ผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับโชคนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่นะครับ นะครับจุดธูปบูชาเจ้าแม่นางไม้นะครับเจ้าแม่นางไม้กับเจ้าแม่ตะเคียนก็น่าจะ ใช้ธูปห้าดอกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ที่นี่ค่อนข้างที่จะดังนะผมว่านะชุด ชุดเจ้าแม่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปขอเลขกันไป ไหว้เจ้าแม่นะครับนี่นะเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่นางไม้นะครับนี่นะ นี่เจ้าแม่นางไม้นะครับ ก็จะทำการ ขอกับเจ้าแม่ก่อนเนาะ เมื่อกี้ชัยทัดอองเขาไหว้มาแล้วนะครับอันนี้ก็ผมจะไหว้เจ้าแม่ นะครับ สาธุ ขอโชคขอลาภด้วยครับเจ้าแม่ ที่นี่จะได้เป็นที่รู้จักนะครับโด่งดังเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่นางไม้นะครับจุดนี้นะเป็นเจ้าแม่นางไม้นะครับเรามีอีกจุดหนึ่งที่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับจุดนี้เราขอกับเจ้าแม่นางไม้ก่อนนะครับ ประวัติไม่แน่ใจว่าเป็นมายังไงนะครับแต่ว่า น่าจะได้โชคตรงนี้เนาะ สาธุ เดี๋ยวเราเอาธูปไปปักก่อนครับ นี่ครับเขาให้ไหว้ด้านในนะ แล้วก็มาปักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปขอเลขกับเจ้าแม่นะ ที่เป็นเจ้าแม่นางไม้นะครับ แล้วก็มีขอนไม้ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการขอเลขตรงนี้นะครับ กับเจ้าแม่นะ ไม่แน่ใจ โอ้ยเขาก็ให้ถูอยู่นี่มีแป้งเต็มเลยนี่ไง
นี่
นะแสดงว่า
อันนี้มันมี
มีคนนิยมค่อนข้างมากนะท่านผู้ชมนะก็ดูจากตรงนี้นะนี่เจ้าแม่นะ อันนี้เป็นเจ้าแม่นางไม้ของเรานะครับ ก็นี่เป็นต้นที่มีประชาชนมา ถูค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนะดูเป็นเงาหมดเลย ก็แสดงว่าให้โชคให้ลาภกับประชาชนค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราจะ ทำการขอโชคขอลาภเราจะคูถูต้นต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็น น่าจะเป็นต้นเรืออะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามีเป็นแบบเนี้ยใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าน่าจะมีเจ้าเจ้าของเป็นเจ้าที่ที่สิงอยู่อยู่กับขอนตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอลาภกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะเป็นหนึ่งไฮไลท์ที่ผมอยากจะนำเสนอครับตอนนี้ชัยทัดอองกำลังหาเลขอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา รอชัยทัดอองดูเลขก่อนนะครับ สักพักสักครู่นะครับกำลังหากันอยู่ครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังขอเลขอยู่นะครับ ก็ พยายามที่จะสื่อขอเลขกับเจ้าแม่นะครับ ก็พยายามถูหาเลขตรงนี้เนาะผมว่าที่เนี่ยดูดิดูชุด นี่แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง มีทั้งอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ดูดิ ชุดเพียบเลยนะท่านผู้ชมนะ คือวัดนี้เขาอาจจะเราเราไม่รู้ในพื้น พื้นที่ของวัดนะครับ ว่าเขามีอันนี้อยู่ด้วยนะ ผมมาที่นี่ประมาณสามครั้งยังไม่เคยเห็นจุดนี้นะครับ เป็นเจ้าแม่นางไม้อยู่ใต้ใต้โบสถ์ตรงนี้นะ ใต้ศาลานะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนค่อนข้างน่าจะให้ความสนใจพอสมควรนะครับ ก็มาขอโชคกันที่นี่นะครับ แล้วเพราะว่า ชุด ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาหาเลขไปฝากท่านผู้ชมให้ให้ได้นะครับ ว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะ น่าจะแม่นนะ เพราะว่าชุด สุดยอดมากท่านผู้ชม เจอไหมมีบ้างไหม มีแป้งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราใช้แป้ง
ไอ้ข้างล่างนี่ก็ต้นเหรอ
ใช้แป้งถูดีไหม ฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ต้น
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของปลอมนี่ของจริงอยู่แค่นี้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา เราลองหาเลขกันอีกสักพักนะครับ ว่าตอนนี้คือต้นเน่ะเป็นมันหมดเลยนะถูกถูถูกรูป มันแวบเลยนะครับ ท่านผู้ชมแป้งถูมันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางวัดให้ถูอีกหรือเปล่า แต่มีแป้งอยู่นะงั้นผมขอใช้แป้งที่นี่ถูดูเลขแล้วกันเนาะ เออพี่ อองเอาแป้งไหม นี่ไงแป้งอยู่นี่ เอาดิ
ไม่เด็ก
เดี๋ยว เนี่ยแป้งพี่เอาแป้งมาถูได้ปะ ท่านผู้ชมนี่แป้ง เดี๋ยวเราจะ มาถู ต้นตะเคียนอันนี้เขาไม่ใช่ต้นตะเคียนนะเป็นต้นนางไม้เป็นเรืออะไรสักอย่าง สาธุ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลัง จะถูเลขขอเลขกับเจ้าแม่นะครับ ขอให้ มีโชคมีลาภด้วยครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับ ตัวเลขแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับดู ดูแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปของผมไปถึงท่านนะครับของเราคือ คนส่องเลขนะครับก็พยายามที่จะหาเลขให้ชัดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกัน เราขึ้นชื่อว่าเป็นช่องคนส่องเลขครับต้องหาเลขให้ชัดเจนนะครับถึงจะ นำเสนอให้ผู้ชมทุกท่านเอาไปไปเสี่ยงโชคกันครับ แต่เรื่องว่าจะเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็พยายามหาเลขที่ชัดเจน มองแล้วรู้เลยว่าเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยเราฝากเอาไปให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคกันเนาะ แล้วมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สาธุขอเลขตรงนี้นะครับผมจะลองขอตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้เป็นมันมาเลย นี่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรอดูไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเลข เสี่ยงโชคได้เหมือนกันเนาะนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมนะ ตรงมือผมนี่นะ นี่ผมเห็นเลขนะครับ นี่นะสามตัวอ่ะท่านผู้ชมดู เลขสาม อันนี้เลขเก้านะครับอันนี้เลขห้า นะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม มีใครที่เห็นแตกต่างจากผมไหมเลย ลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมวันนี้ผมจิ้มให้ดูนะนี่สาม เก้าห้านะท่านผู้ชมนะ คือตอนนี้ มันเหมือนกับเราเอาแป้งลูบแล้วไม่ติดนะเพราะว่า ต้นนี้มันหมดแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเห็นเลข พอส่องมาก็เห็นตรงนี้นะ นี่นะ เห็นไหมครับ สามเก้าห้า แปดเก้าห้าก็ได้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม นะมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ตั้งให้ดูนิ่งๆชัดๆนะครับนี่นะ อันเนี้ย เห็นไหม จริงๆมองที่แรกผมว่าเป็นแปด เหมือนกันนะเนี่ยแปดนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนเลขเก้าลงมาตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือนเลขห้าใช่ไหมครับนี้ เนาะ จริงๆนี่คือเป็นลายไม้เนาะเดี๋ยวผมลองถ่ายไกลๆดูนะ ผู้ท่านจะผู้ชมอาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับนี่นะ เออ ปึ๊บนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ นะ นี่ก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นสามมากกว่าแล้วนี่ดูนี้เป็นสามใช่ไหม สามเก้าห้าท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่า อ่ะจุดนี้ผมได้สามเก้าห้านะครับ ลองหากัน อ่ะถ้าผมให้ดูจุดตรงนี้เนาะจริงๆมันชัดแล้วนะ เนี่ยสามเก้าห้าตรงๆเลยนี่สามเป็นเก้าเป็นห้าท่านผู้ชมเห็นไหม แต่เห็นตามที่ผมมองหรือเปล่าครับนี่ ห้า เก้าสาม นะครับ เห็นกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชม มีคนที่มาขอเลขเช่นกันนะครับตอนนี้เราก็ได้ตรงตามนี้เนาะสามเก้าห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันดูนะครับว่าได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามีเลขของ ธูปนะครับที่เราจุดตรงเมื่อกี้ตรงกระถางนะครับที่เราไปดูเลขกันได้เลขอะไรนะครับนี่ ตรงไหน นี่ท่านผู้ชม เห็นไหม เลขอะไรพี่เล็ก
ไม่เห็นใช่ปะ
มันมองไม่เห็นมันมืด นี่เลขอะไรศูนย์
ตัวนี้ตีเป็นเลขอะไร
เจ็ดเหรอ
อืมตัวนี้
ศูนย์
อ่าตัวนี้
ตอนนี้เป็นเลขอะไร
ไม่ตีเป็นเลขนั้นเลย
เลขหก
เก้าสิ
เก้าเหรอ
หัวอยู่ข้างบนหกอยู่ข้างล่างหัวอยู่ข้างล่าง
เออ แล้วตัวนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เจ็ดไง
ตัวนี้เหมือนหกมากกว่า ดูในนี้นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันกลมบล็อกเลยเมื่อกี้มันกลมอย่างนี้เลย
นี่ดูในนี้ดูตอนนี้แปดเหรอนี่มันเป็นวงอย่างนี้นี่
มัน ตัวนี้ตัวนี้กลายเป็นเป็นเป็นตัวเดียวกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นเป็นเลขเก้าเลย
อืม
ตรงนี้เป็นเลขศูนย์กลมบล็อกแล้วคราวนี้มันไหม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อ่ะตีเลขตามนี้ครับที่เห็นนะนี่เป็นธูป ธูปแท่งๆนะครับนี่เป็นธูปแท่งไม่ได้จุด อ่าธูปเลขมงคลครับเป็นธูปที่ไหว้เจ้าแม่เนาะ อาจจะเป็นชื่ออ่ะตรงนี้นะถ้าผู้ชมลองตีเลขดิเห็นไหม
จะดับแล้วนะ
นี่นะอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
ใช้ดับแล้วนะ
นี่นะครับเลข ใครตีเป็นเลขอะไรบ้างชัดนะนี่ชัดนะครับนี่นะ มีเลขนี่นะ นะครับใครเห็นบ้างนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นโชคเป็นอ่าเป็นเลขนำโชคนะนี่นี่ครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเก้า หก ศูนย์ ตอนนี้ ปิดเก้าหกศูนย์แล้วนะโอเคนะครับท่านผู้ชมผมได้เลขเก้าหกศูนย์ตามขี้ธูปตรงนี้นะ โอเคครับ ดูตรงกระถางธูปมีใครเห็นเลขไหม ฮะแม่นางไม้นี่อยู่ที่วัดสาขานะครับแล้วก็น่าจะได้ให้โชคกับผู้ชมที่มา มาขอโชคขอลาภนะครับได้มีชุดใหม่ๆนะฝุ่นยังไม่เกาะกันเลยทีเดียว ก็น่าจะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมที่มาหรือว่าคนที่นักแสวงโชคครับที่ต้องการอขอโชคขอลาภตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับท่านผู้ชมที่อยากต้องการมาทำบุญนะครับตรงนี้วัดสาขานะครับลองปัก จี พี เอส มาดูกันได้นะครับก็นี่เลข เลขตรงนี้นะครับที่เราขอไปเมื่อกี้นะครับมีสาม เก้าแล้วก็ห้านะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนาะอ่ะไม่แน่เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้ อาจจะเป็นห้าห้าศูนย์อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับและหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปผมไปถึงท่านด้วยและหากท่านใดที่ ชื่นชอบคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาไปตัดสำนักอื่นๆแล้วก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับเพื่อคลิปเพื่อให้เลขของเราเนี่ย เข้านะครับเพราะปกติแล้วเราขอเลขที่ไหนก็แล้วแต่มักจะเข้าสองตัวเสมอด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับโชคจากเราด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำให้ผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับโชคนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่นะครับ